พี่น้องฟองพบเมื่อนีนเราจะมาว่าด้วยเรื่องการแตกเค็กนะเรื่องการสิ้นแตกเค็กนั่นเองนะเค็กแบบนี้เป็นกลับปิดครับเปิดชี้นะพี่น้องที่อยู่ตามปั๊มที่มีห้างคาเฟ่มีรงนะมีซอนเนาะหลายคนจะเคยกินผ่านมาพวกเจ้ากินอะไรเนาะใคก็เคยกินแบบนี้แกะเนะาะมันจะมี ให้แกะอยู่ตามขอบเนาะแกะเอาแกะไข้ฟ้าขอบนี่ออกแล้วก็ตักกินตักกินตามปกติเราซึ่งบางบอนมันจะมีบางท่านมันจะมีถุงพลาสติกนะออบออบเข็งนะครับเป็นเป็นแผ่นเชสไพลาสติกนะออบเข็งแกะออกมาแล้วเฟอร์ฟ้าแกะหกทันข้างเฮียกับพี่ตกออกจากขอบหรือกับพี่เนาะ <peach> น้องๆ <ooh> องๆยู่บ้านอเมซอนเขาก็แอบหงอขวัญเนา <h zelf> ะหัวลอกเราขี้คักขี้คักชอบใจอ่ะแต่ธรรมดาการกินถึกต้องเขาให้กินแบบเสี้ยนี่เล่นกันนี่จะได้ง่ายเทวานามันอาจจะข่อมล้มทีม่สร้างมันเนะาะเฮากินเฮาเป็นคนทีเน้นสวยงามเน้นกินง่ายนะกินแบบเี้ย่หอยกระหังชิลู่เขาให้กินแล่วนี่อืมบอ งูมาตักดาเนงะงู่ทำงานเนาะเงาใบเงาเงาใบเงาบอดเงาเตะเงาว่าเงาขนาดนาตาจีนะบอู้หเนาะเนี่ยป็นวันง่ายบ่ะโบง่ายอีกเนาะไม่หกเลิกเถอะเองกัรกินแบบนี้ไม่ใช่กินแค่นี้มันกินแค่นี้เนาะแล้วกินอันนี้มันจะตั้งหรือมันจะเหียเนาะครับตักมันก็จะ กระจายกระเด็นกระดอนออกไปวิธีกินนี่ถูกต้องแบบนีไปกันเงามาเจอตั้งดนเงาใบเงาบอดอนี่คือวิธีการกินเค้กที่ถูกต้องตามหั่นกาแฟเอเมซ็อกอเมซอนกินแบบนีอ้อ่ะค่อยคือ